สนับสนุนโดย Tiffany Show Paul Lana Garden Gap
The life and the love that we share, and our friends are all there without struggle or strife. It's just like a fair. I admit it's quite rare, but no place can compare.
โอ้
ตอนนั้นทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเวลา มีเรื่องที่ผิดมาก็มีค่ะซื้อของผิดก็มีซื้อของแพงก็มี
อืม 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 อืม
ในทุกๆอันเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดี
ที่ดี
แล้วก็ทำให้เราโตขึ้นทุกๆวัน
เอ่อคุณจ๋าครับในฐานะเราเป็นเพื่อนกันสนิทกันเนี่ยเอ่อผมจะถามที่แบบว่าเข้มข้นขึ้นหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ได้
เอ่อขอถามเข้มข้นขึ้นหน่อยนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าผู้ชมหลายคนก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเอ่อโชว์สาวประเภทสองเนี่ยจริงหรือเปล่าบนเวทีนี้เนี่ยมีมีสุภาพสตรีแอบแอบมามาโชว์บ้างไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เรารับสาวประเภทสองอย่างเดียว
เท่านั้น
เท่านั้นแต่ว่าเราก็รับผู้ชายด้วยที่เป็นแดนเซอร์ชาย
แล้ว โอเค ทำไมต้องเป็นสาวประเภทสอง
จริงๆเรามองว่าตอนต้นเลย
ครับ
เขาก็ใช้สาวประเภทสองกันมาตั้งแต่ Tiffany อันแรก
ตั้งแต่ Tiffany ตอนสมัยนู้นเลยเกือบสี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
นั่นก็สาวประเภทสองเริ่มต้น
สาวประเภทสองเริ่มต้น
ครับ
สาวประเภทสองก็ ทุกคนที่ไม่ได้โอกาสด้านอื่นๆ
อืม
ก็มาสมัคร Tiffany Show
อืม
สมัยก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องของสังคมเรื่องของการปิดกั้นทางโอกาสเนี่ยเยอะมากสำหรับ
อืม คนกลุ่มหนึ่ง
บุคคลกลุ่มนี้ใช่
คนกลุ่มนี้
จนมา จนกลายเป็นว่าเราก็ยึดมั่นเป็นนโยบายของบริษัทไปเลยว่าเราจะรับแต่คนกลุ่มนี้
ครับ ครับ
แล้วเราก็ เห็นความสามารถด้วย
อืม
เราเห็นว่าเขา ทั้งไม่ใช่ว่ามีความสามารถนะทั้งเต็มที่สุดๆจนปัจจุบันเนี่ยต้อง
อืม
ถ้าไม่ไม่ใช่เพราะว่านักแสดงสาวประเภทสองเนี่ย ก็ไม่ได้จนทุกวันนี้ว่า
อืม
นักแสดงเป็น กลุ่มคนที่สร้างสรรค์
อืม
แล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนที่รักการแสดงจริงจัง
เหมือนกับว่า Tiffany โชว์เนี่ยเวทีแห่งนี้มันเป็นเวทีแห่งแห่งโอกาสในชีวิตของพี่ๆน้องๆกลุ่มสาวประเภทสองนี้แบบนั้นเลยไหมครับ
ค่ะ เราอยู่กันเหมือนครอบครัวเลย
อืม
แล้วก็ทุกคนก็เห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
อืม
แล้วก็เราเหมือนประคองซึ่งกันและกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัว Tiffany เนี่ยคือยาวนานมากถ้านับแล้วเนี่ยนักแสดงก็เป็นหลายพันแล้วอะค่ะ
ครับที่หมายถึงว่าที่จบเข้าออกเข้าออก
ที่เข้าออกเข้าออกแล้วก็ จบไปได้ดีเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อืม ที่นี่เหมือนเป็นอ
ใช่เหมือนืกันเป็นมหาวิทยาลัยสอนชีวิต
ม อืม
สอนการเป็นนักแสดงสอนการอยู่ในสังคม
อืม
แล้วก็ดำรงชีวิตให้แบบมีความสุข
ครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ย เป็นคนที่รู้ว่าต้องการอะไรชัดเจนมากกว่าด้วยซ้ำ
เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรครับโดยส่วนใหญ่สาวประเภทสอง
ก็หนึ่งนะคะในเรื่องของการยอมรับที่เขาเป็นแบบนี้การเป็นเป็นสาวประเภทสองมีมีศักดิ์ศรีและเกียรติยศเหมือนกัน
อืม
กับชายจริงหญิงแท้และทุกคน สองก็คือถ้าชอบในเรื่องของการแสดงต้องไปให้สุดทาง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย Tiffany เองก็เป็นองค์กรที่สุดทางของเขา
ได้รับการยอมรับ
ใช่เขาก็เหมือนดาราคนหนึ่ง
อืม
ที่อยู่ on stage นี้
ครับ
ออกเอ่อ ไปต่างประเทศก็อยู่บน stage ในนาม Tiffany โชว์ก็เป็นดารา
อืม อืมอืม
Tiffany โชว์
เป็นชื่อเป็นเสียงของประเทศไปเลย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ความการทำงานเนี่ยเขาก็เอาให้สุด ทางของเขาที่เขาต้องทำให้ได้ดีที่สุดเหมือนกัน
อืม Tiffany โชว์แห่งนี้เป็นที่ที่เปิดรับเขาเหล่านั้น ก่อนจะพักโฆษณาเราไปพบกับช่วง On the Move เกาะติดข่าวคราวความเคลื่อนไหวของแวดวงธุรกิจในรอบสัปดาห์กันก่อนครับ
บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด นำโดยคุณสาครสายกมลประธานผู้ก่อตั้ง คุณอุทัยแจ่มฟ้า และคุณภูมิสนองล่าสุดผู้ร่วมก่อตั้ง แถลงข่าวเปิดตัวสินค้าใหม่ สารบำรุงสมองพืช ภายใต้ชื่อบานเย็น เพื่อปรับสภาพดิน สามารถลดการใช้ปุ๋ยได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้หาอาหารเก่งขึ้น ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากสวิตเซอร์แลนด์ ที่สุดแห่งเทคโนโลยี ตอกย้ำความสำเร็จในอุตสาหกรรมขายตรงอย่างยั่งยืน บริษัท แคส ดอท คอม จำกัด บริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชน
โอ้ยสวยอะครับคุณจ๋า
ใช่แถวนี้เขามาขี่จักรยานเยอะ
หรอแล้วคุณจ๋าขึ้นมาบนนี้บ่อยไหมครับเนี่ย
ก็เมื่อก่อนบ่อยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยบ่อยละ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยบ่อยแล้วนะ วันนี้นี่ขี่จักรยานกันมาไกลมากเลยเนี่ยเราไปหาที่นั่งคุยกันต่อดีหน่อยไหม วันว่างๆแบบวันนี้เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเพื่อนจ๋ามีกิจกรรมทำยามว่างอะไรบ้างครับ
ก็ขี่จักรยานเล่นโยคะ
อืม อืม
ดูหนังแล้วก็ทานข้าวคุณพ่อคุณแม่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม บ่อยมากไหมอย่างจักรยานวันนี้อย่างที่เราขี่กันมาวันนี้
จริงๆถ้ามีแก๊งก็จะบ่อยขึ้น คือถ้ามีคนมามาเป็นเพื่อนมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาขี่กันบ่อยขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเล่นโยคะ
อืม
ถ้าเล่นทุกทุกเย็น
ทุกวันเลย
ก็ถ้าอยู่พัทยาเล่นทุกเย็นหกโมงเย็นอะไรเงี้ยก็วิ่งออกจากออฟฟิศแล้วก็จะต้องไปเล่นโยคะแล้วชอบเล่นโยคะมากช่วงนี้ติด
ได้ยินว่า ไปเล่นโยคะ
คือเหมือนอยู่กับตัวเองมากขึ้น มีสมามีสมาธิมากขึ้น แล้วเราก็ ดูว่าแบบโยคะมันยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันมีท่ายากขึ้นเรื่อยๆจาก beginner มาเป็น advanced อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เหมือนแบบท้าทายกับกับกับท่า
ท้าทาย
อยากทำท่ายากได้อะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนมองคนแบบทำไมเขาแบบเล่นโยคะได้แบบท่านี้ทำได้ไงอ่ะหันไปมองแบบทำได้ไงถามถามถามเขาตลอดเวลา
อืม อืม
เอ่อครูโยคะก็บอกว่าเราต้องอยู่ใน mat ของเรา คือสรีระร่างกายเรามันไม่เหมือนกับเขา
อืม ครับ
ฉะนั้นเราอาจจะทำได้เท่าที่เราทำได้ เขาก็ทำได้เท่าที่เขาทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่แข่งกัน
อืม
อันนี้มันก็เหมือนแบบเหมือนชีวิตปกติของคนเรานะคะในการ
อืม
ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยคือทำเท่าที่เราทำได้ แล้วเราก็มองตัวเองก็แข่งกับตัวเอง
อืม
และเรื่องธุรกิจก็เหมือนกัน เล่นโยคะเนี่ยก็พอท่ายากพอทำได้เนี่ยมันภูมิใจสุดๆบางทีอ่ะในความภูมิใจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่มันมันเปี่ยมมากมันเปี่ยมมากกว่าแบบ
อืม อิ่มเอิบอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะมันอิ่มเอิบมากกว่าแบบทำอะไรแล้วแบบสำเร็จมากบางทีทำธุรกิจเล็ก
อืม ครับ
แล้วแบบมันสำเร็จมากเลยแบบ บางทีพ่อถามว่าว่ามานั่งเฝ้าเรื่องอะไรเนี่ยบางทีได้เงินเท่านี้เท่านั้นบอกแต่มันสนุกมันมีความสุข
อืม อืม
คือมันอยู่ในใน area ของเราอ่ะในความสุขมันต้องอยู่ใน area ของเราว่า ทำอะไรก็มีความสุขได้ชีวิตเราเรา
อืม
ongoing
อืม
ฉะนั้นเราต้องมีอะไรที่ที่มาดึงเรากลับบ้าง แล้วให้เราอยู่กับตัวเราเองบ้าง
อืม
อย่างแบบ ขี่จักรยานเนี่ย
อืม
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเคยทำให้แบบว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ยากมากเลยขึ้นเขา
อย่างวันนี้นี่เรามากันเนี่ยโอ้โห
ลงเขา อืมบางทีแบบเออแต่เดี๋ยวนี้คือ train น้อยแล้วนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นเขาเนี่ยโอ้โห แบบ
เป็นไงครับ
ต้องต้องยืนขึ้นอ่ะต้องปั่นอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าโหทำได้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากสมัยก่อนคือกว่าจะทำได้เนี่ยต้อง
เออ อืมอืม
train กล้ามเนื้อต้องทำอะไรอย่างเงี้ยพอทำได้เนี่ยก็จะมีความสุข
อืม
พอจบว่า cycling แบบ ขี่จักรยานรอบเสร็จแล้ว เออสบายใจแล้วกินกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีความสุขมีความสุขอย่างเงี้ย
มีความสุขฉลอง อ่า
เหมือนฉลองเลย
เหมือนฉลองเหมือนฉลอง
กินไก่ได้เป็นตัวโต <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ดูเหมือนเราเล่าเล่ากันมาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาเลยมีเรื่องอะไรที่จะทำให้คุณจ๋าเนี่ยเครียดได้บ้างไหมครับ
คนที่ทำงานเป็นผู้นำหรือเป็น ดูแลองค์กรผู้บริหารองค์กรส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องคน
ผู้บริหารองค์กรใหญ่ๆเรื่องคน
ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นแบบว่าถ้าลูกน้องบางทีลูกน้องเป็นทุกข์เราก็ทุกข์
อืม
บางทีลูกน้องแบบเอ่อ คือไม่ ทำไมคิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะปรับความคิดเขายังไงเนี่ยก็จะ เอามา คิดกระบวนการในการแก้ไข
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อให้ให้งานเนี่ยคือเราทำงานกับคน
อืม
เยอะมากและตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ เราจะต้องใช้จิตวิทยาในการ
อืม
ทำทำงานกับเขา
อืม
ทำงานกับคนจำนวนมากหรือทำงานกับคนบางคนที่เราให้ความหวัง
อืม
ในการที่จะทำให้เป็นตัวแทนเราได้หรือว่าจะทำงานแทนหน้าที่เรานี้เราได้แล้วก็
อืม
ทำให้ องค์กรเนี่ย มี image ภาพลักษณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเราคุมไปถึงในลักษณะ stereotype ก็คือเรื่องของสาวประเภทสองเนี่ย
อืม ครับ
เราเองเนี่ยทำงานกับสาวประเภทสองจำนวนมากแล้วก็ในองค์กรไม่มีปัญหา
อืม
แต่บางทีเนี่ยก็จะมีภาพลักษณ์ของสาวประเภทสองส่วนใหญ่ เป็นยังไงแล้วก็กลายเป็นทุกข์แทนว่า
อืม อ๋อ
เอ่ออ่ะแล้วจะ จะจะช่วยคิดยังไงแล้วจะทำไงให้เขาเปลี่ยนความคิด
จะช่วยอย่างไร
เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ก็เลยต้องเข้าไปในเรื่องของการ งานด้านสังคมที่จะ
อืม
ให้ความ คิดใหม่ให้แนวความคิดใหม่ให้กับคนกลุ่มนี้ก็ก็มีเยอะมันมีปัญหามาเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็อยู่ที่ว่า
เยอะ
เราจะ เราจะเราจะ หาวิธีจัดการมันยังไงมันก็จะไม่เครียด
อืม ก็จะไม่เครียด
ค่ะแต่ว่าบางทีมันก็ต้อง
คือ
มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติด้วย
อืม
ค่ะ
นิยามของความสุขของผู้หญิงที่ชื่อจ๋าอลิสาพันธุศักดิ์ครับความสุขนั่นคืออะไรครับ
คือความสุขของเราเนี่ยในในส่วนตัวเนี่ยก็คือเรามีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วเรามีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่แบบคอย support เราแล้วก็ ลูกน้องที่ ลูกน้องและคนที่อยู่บริหารทำงานด้วยกันเนี่ยอย่างแบบ อย่างมีความสุข
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ เห็นความการพัฒนารอบข้างสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
อ่าที่ที่ดีขึ้นสำหรับ
อืม
สังคมเราหรือคนที่สิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเราอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเห็นการพัฒนาที่ดีขึ้นและตลอดเวลาแล้วก็
อืม
ให้ ให้ความสุขเนี้ยมันเป็นความสุขที่ยั่งยืนคือตลอดไปแล้วเราก็เห็นว่าอันนี้ก็ดูคือถ้าเราเห็นจากผู้ใหญ่อะหลายๆคนก็บอกว่าอยากเห็นสังคมที่ดีขึ้นเพราะว่าวันเราเราอยู่ในจุดที่เราได้ครบหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องเห็นอย่างอื่นละ
อืม
ที่ที่ออกมารอบตัวแล้วก็ การพัฒนาที่ดีขึ้น
สนับสนุนโดย บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
ถ้าผมให้คุณจ๋าเลือกสัญลักษณ์สักหนึ่งสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อันนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนความเป็นตัวตนของคุณจ๋าเนี่ยสัญลักษณ์นั้นเนี่ยคืออะไรและเพราะอะไรครับ
อืม คิดว่าเป็นเวที เพราะว่าผูกพันกับเวทีมานาน แล้วก็ทุกครั้งที่ทำหน้าที่อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเนี่ย
ครับ
ก็เกี่ยวข้องกับเวที
อืม
คือจะต้องมีแพลตฟอร์มที่ขึ้นไปอีก
อืม
ทุกครั้ง แล้วก็ในการเดินขึ้นแพลตฟอร์มเวทีเนี่ยมันจะต้องมีแบบ มีทั้งความกล้าหาญ
อืม
แล้วก็มีทั้งความเตรียมพร้อม เพื่อที่จะขึ้นเวทีให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าทางธุรกิจเนี่ยเราก็ ต้องพยายามที่จะสร้างแพลตฟอร์มให้กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าในเรื่องของการเมือง งานการเมืองก็ขึ้นเวทีตลอด
อืม
การขึ้นเวทีคือการพูดให้ให้คน ได้เข้าใจเรา ให้คน ให้ความรู้คนอื่น ให้ มุมมองใหม่ๆในการที่จะทำให้คนเนี้ย เข้าใจในเรื่องของการเมืองมากขึ้น
เข้าใจเรื่องความคิดของเรา
ความคิดของเราแล้วก็เรื่องของการเมืองด้วยเพราะบางทีเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างความเข้าใจเพิ่มในเรื่องของไม่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี้ยทำเรื่องงานรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็อยากจะสร้างความเข้าใจเรื่องรัฐธรรมนูญของประเทศเนี่ยว่ามีฟังก์ชันยังไงบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างแล้วมีอะไรบ้างที่ให้สิทธิ์อะไรกับคนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งก็คือเป็นเรื่องของการขึ้นเวทีแล้วเราก็เป็นเรื่องของการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็น งานด้านแบบต่างๆที่จะถูกเชิญไปงานไหนก็ตามมันเหมือนเป็นการสร้างแพลตฟอร์มให้กับตัวเองในชีวิตฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าอันนี้แหละเป็นเป็น
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ที่ โดนทำมาโดยตลอดแล้วก็ ถูก อยู่ดีๆก็จับพลัดจับผลูแล้วให้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นเวทีของชีวิตเราในก้าวก้าวเรื่อยๆหาเวทีใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม การเป็นคนหัวแถวแบบคุณจ๋าเนี่ยนะครับถ้าผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะเป็นคนหัวแถวบ้าง
ค่ะ
ต้องทำอย่างไรครับ
จริงๆต้องจริงจังกับชีวิต
อืม
ในทุกๆเรื่องค่ะในในเรื่องของจริงจังในการงานรู้เรื่องงานในทุกรายละเอียดของงานของเรา
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยต้องให้เกียรติคนเพราะว่าองค์กรของจ๋าเนี่ยใช้คนจำนวนมากแล้วก็เราต้องการการให้เกียรติเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างความเท่าเทียมกัน สร้างทีมเวิร์กแล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ยทำงานด้วยด้วยใจ พอเขาทำงานด้วยใจเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าองค์กรเนี้ยก็เป็นองค์กรของเขาแล้วก็เราพยายามที่จะแชร์อยู่ตลอดเวลาว่านี่ก็คือของคุณนี่คือนามสกุลคุณด้วยอย่างในองค์กรจ๋าเนี่ยถ้าไม่ได้คนที่ ช่วยในเรื่องของการทำงานด้านครีเอทีฟหรือด้านอะไรก็ตามเนี่ย องค์กรต่างๆก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนหัวแถวจะต้องรู้จักกันเข้าใจการให้เกียรติแล้วก็การให้โอกาสคนค่ะก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตการทำงานค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท Tiffany โชว์พัทยามาเป็นเวลา สิบสอง ปีแล้วค่ะ การที่ป๊อปได้มาเป็นนักแสดงของบริษัท Tiffany โชว์เนี่ยนะคะ ก็ทำให้ป๊อปมีความสุขมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมาก มีจุดยืนในสังคมมากขึ้น มีคนรู้จัก มากขึ้นนะคะ ต่อแล้วก็ต้องขอขอบคุณ บริษัท Tiffany โชว์ที่ให้โอกาสกับสาวประเภทสองนะคะ ได้แสดงความสามารถ
ก็เป็นโรงละครที่ สาวประเภทสองทุกคนหวังไว้ว่าเป็นความฝันอันสูงสุดนะคะ ก็ตอนนี้ได้ทำแล้ว แล้วก็สังคมข้างในก็สนุกสนานดีนะคะ แล้วก็การแสดงโชว์ของเราก็ยอดเยี่ยมเลย มีการซ้อมกันเป็นอย่างดี
ก็รู้สึกว่าผูกพันแล้วก็รักบริษัท Tiffany มากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่เป็น อยู่แล้วสบายใจมีความสุข ก็ก็รักที่นี่ครับเหมือนเหมือนบ้านหลังที่สอง แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณ คุณอริสาพันธุศักดิ์นะคะ แล้วก็บริษัท Tiffany โชว์ที่เปิดโอกาสให้กับสาวประเภทสองคนหนึ่งจากชนบทได้มาโด่งดังให้ทุกคนรู้จักค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมและรายการ The Owner คนหัวแถวต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญ คุณจ๋าอลิสาพันธุศักดิ์นะครับ ที่สละเวลามีค่ามาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราครับ ขอบคุณมากครับจ๋าครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะจบรายการเราไปพบกับน้องแนนน่าในช่วงคนช่างคิดกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแนนน่ากับช่วงคนช่างคิดนะคะ การฝังเข็มเป็นมรดกทางภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของชาวจีน ปัจจุบันศาสตร์แห่งการแพทย์ตะวันออกที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแขนงนี้ ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าสามารถบำบัดรักษาโรคได้เห็นผลอย่างชัดเจน นั่นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์เราไม่หยุดที่จะคิด แล้วก็ต่อยอดภูมิปัญญาของตนเอง เพื่อที่ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จค่ะ
การฝังเข็มคือศาสตร์การแพทย์แผนตะวันออกที่สำคัญที่ให้ผลการรักษาอันยอดเยี่ยมและเห็นผลชัดเจนครับ โดยหลักการฝังเข็มนั้นกล่าวถึงการไหลเวียนของเลือดและลมปราณ การรวมตัวกันระหว่างเลือดและลมปราณของมนุษย์ทำให้เกิดเส้นทางต่างๆมากมายเราเรียกว่าระบบเส้นลมปราณครับ เมื่อมีการกระตุ้นที่เหมาะสมผ่านระบบเส้นลมปราณก็จะทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ตามปกติ ร่างกายก็จะฟื้นคืนสภาพปกติ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเพิ่มภูมิคุ้มกันส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ World Health Organization ได้ประกาศรับรองผลการรักษาโรคด้วยวิธีนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วนะครับ ทำให้การฝังเข็มเป็นวิธีการรักษาอย่างหนึ่งตามหลักแพทย์จีนที่แพร่หลายและได้รับความนิยมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก โดยโรคหรืออาการที่สามารถรักษาบรรเทาได้ด้วยการฝังเข็มและได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด โรคครับ กลุ่มอาการปวดชนิดต่างๆ กลุ่มโรคทางระบบประสาทและจิตใจ กลุ่มโรคทางเดินอาหาร กลุ่มโรคระบบหายใจ กลุ่มโรคหลอดเลือด รวมทั้งการลดความอ้วนด้วยครับ
ปัจจุบันการฝังเข็มได้มีวิวัฒนาการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา อาทิการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นที่เข็ม ใช้เลเซอร์แทนเข็ม หรือใช้อุปกรณ์ที่มีหลักการทำงานแบบเดียวกับการฝังเข็ม เพื่อความสะดวกในการทำงาน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากความช่างคิดและการไม่หยุดคิดของมนุษย์เรานั่นเอง พบกันใหม่กับเรื่องราวของคนช่างคิดในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท Perfect Resources จำกัด
คุณผู้ชมครับ นางฟ้าจำแลงเหล่านี้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ทุกคนต้องต่อสู้กับทั้งตัวเองและต่อสู้กับสังคมนะครับ ด้วยหยาดเหงื่อรอยยิ้ม และหยดน้ำตาอย่างมากมายครับ ผมและรายการ The Owner คนหัวแถว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับทัศนคติ และก็มุมมองใหม่จากคนหัวแถวของเราในวันนี้ไปอย่างมากมายนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าที่นี่เวลาเดิม ราตรีสวัสดิ์ครับ
อย่าง Tiffany เนี่ย มันที่สำที่สำเร็จได้เนี่ยคือเราให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติในเรื่องของความเท่าเทียม
เพราะคน
แล้วก็
ทุกตำแหน่งพอดีด้วย
ให้เกียรติในเรื่องของให้ให้โอกาสในการแสดงความคิด ในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นองค์กรมันเจริญได้เนี่ยเพราะคนทุกคนช่วยกัน